ตัวเนี้ย
ก็ส่วนใหญ่มีประมาณสักไม่เกินห้าเจ้า
ทั้งห้ารายนี่คือส่ง เรากระบวนการขนส่งเนี่ยเราทำหน้าที่ขนส่งไปพม่าเลยไหมหรือว่า
อ่าเขาเขาจ้างมาอีกทีครับไประนอง
มี เพราะทางนี้ก็ไม่ได้รับผิดชอบเรื่องการขนส่ง
ใช่ครับเพราะว่าทางนู้นเขาจะจ้างมา
เขาจ้างมาอีกที
ครับ
วางบิลกันก็ถือว่า
เยี่ยวอูดอย่างนั้นเลยครับ เชิญทางนี้ครับ ครับ มันมีแค่แถวนี้ครับ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ใช่ ข่าวเรายังไม่ได้ส่ง รอขอทาง
อันนี้ปริมาณ ห้าตัน ห้าสิบเจ็ด เดี๋ยวเราจะทำการตัด
ได้ แจ้งทางที่มาไป
จะมีรายละเอียดว่าต้องแจ้งยังไง
ครับ อันนี้คงรายอยู่นะครับ
ทางนี้กองกองใหญ่นะ
อีกอันนึงแอมโมเนียคลอไรด์
โมเนียคลอไรด์
อยู่ที่ไม่มีกลิ่น
ครับ ครับ ด้วย ฉะนั้นเองเนี่ยเราจะให้ปปสกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราจะระมัดระวัง ว่าสารเนี่ยไม่ให้หลุดออกนอกระบบก็คือ ตัวเนี้ยไอโซเดียมคาร์บอเนต มันคือตัวสำคัญเลยที่สร้างความเป็นกรดด่าง เพื่อให้เกิดความเป็นกลางในกระบวนการและส่งออก จะต้องรายงาน รายงานทุกขั้นตอนเลยว่านำเข้าจากใครหรือผลิตโดยใคร มีกระบวน
ติดพิโก้ดิ โก้เป็นฟังตลอดเลย โก้กำลังนั่งรอที่รถไป
มือกรอบไปมือกรอบขึ้นมาข้างบน มันทำยังไงมันมันไม่เราคุณ
ยังยังเดี๋ยวค่อยไปตรวจ
อ่าร้อยแปดร้อยแปดห้า ร้อยแปดห้าสี่ตัน
ร้อยแปดห้า
ยกส่งข้ามมาตรงนี้ เออมาฝั่งนี้ ข้ามตรงนี้ แล้วก็เดินออกไปดิเดินออกไปดิ อันนี้คือแอมโมเนียมคลอไรด์ ร้อยแปดสิบห้ากระสอบ ก็กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้สำนักงานปปสนะครับโดยสำนักปราบปรามยาเสพติด เราได้ วิเคราะห์สถานการณ์นะครับภาพรวมของการนำเข้าและส่งออกนะครับสารเคมี ที่มีการถูกนำไปใช้นะครับในขั้นตอนของการผลิตยาเสพติด เราที่ผ่านมานะครับเรามีการจับกุม สารสำคัญนะครับสองตัวก็คือโซเดียมคาร์บอเนตนะครับแล้วก็แอมโมเนียมคลอไรด์ ซึ่งมีการนำส่งออกไปยังประเทศนะครับที่เป็นเป้าหมายฐานผลิตยาเสพติดนะครับก็คือเมทแอมเฟตามีนแล้วก็ไอซ์แล้วก็เฮโรอีนนะครับซึ่งสารสำคัญสองตัวนี้เนี่ย ในคำสั่งคสช.นะครับเมื่อเมื่อปีห้าเก้า กำหนดว่าจะต้องมีการรายงาน นะครับบริษัทที่ผลิต การนำเข้าและการส่งออก รวมถึงการกักเก็บ ตัวสินค้านะครับว่ามีการเก็บไว้ยังสถานที่ใด นะครับมีรายละเอียด ผู้จัดเก็บสถานที่ นะครับที่ตั้งและก็จำนวน รวมถึงนะครับในการขนส่ง มีบริษัทใดนะครับมีการขนส่งในวันวันเวลาใด และประการสำคัญเลยคือปลายทางนะครับที่จะต้องมีการระบุว่ามีการนำส่งสินค้าสารเคมีสองตัวเนี่ยไปยัง ปลายทางประเทศใดบ้าง และใช้เพื่อกิจการใด นะครับโดยวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อป้องกันการถูกนำไปใช้ ในทางที่ผิดกฎหมายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนำไปใช้ในกระบวนการผลิตยาเสพติด ก็เลยเป็นที่มาว่า ทางสำนักงานปปส เราได้วิเคราะห์ข้อมูลนะครับและก็ตรวจสอบพบว่าสถานที่เก็บแห่งนี้นะครับและก็ตัวบริษัทเนี่ยยังไม่ได้มีการนำเข้าข้อมูล หรือรายงานธุรกรรมนะครับในรายละเอียดที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยไปยังสำนักงานปปสก็เลยเป็นที่มาที่เราสงสัยนะครับแล้วก็เข้ามาตรวจสอบ แล้วก็ทางทางผู้จัดการเนี่ยก็ได้ให้ความร่วมมือ ในการไปนำชี้นะครับว่าสารทั้งสองตัวเนี่ย โซเดียมคาร์บอเนตกับแอมโมเนียมคลอไรด์เนี่ยอยู่ในจำนวนปริมาณเท่าไหร่ วันนี้เราก็เลยทำการ กักไว้นะครับในเวลา สามสิบ วัน เพื่อให้ทางบริษัทเนี่ยมีโอกาสเข้าไปชี้แจงก่อนนะครับว่ารายละเอียดที่เราได้แจ้งเนี่ยและข้อความจำเป็นที่จะต้องรายงานไปยังสำนักงานปปส.เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างแล้วก็ต้องรายงานให้ครบถ้วนครับ
สารเคมีที่ตรวจพบนะครับก็คือเป็นสาร ตั้งต้นสารสำคัญที่ใช้ผลิตยาเสพติดใช่ไหมครับแล้วปลายทางเนี่ยมันไปที่ประเทศเพื่อนบ้านอันนี้มันเป็นข้อบ่งชี้หรือข้อพิรุธอะไรไหมครับ
ก็เป็นข้อพิรุธครับ อย่างที่เรียนแต่ต้นว่าในคำสั่งคสชที่ สามสิบสองทับห้าเก้า เนี่ย เรามีการพิจารณาแล้วนะครับว่าสารเคมีทั้งสองตัวเนี่ยคือโซเดียมคาร์บอเนตกับแอมโมเนียมคลอไรด์เนี่ยนะครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับไม่ใช่สารตั้งต้นที่จะไปผลิตยาเสพติดนะครับแต่เป็นสารสำคัญ ที่ใช้ในกระบวนการผลิตนะครับเป็นตัวที่ทำให้การสังเคราะห์สารเคมีเนี่ยเป็นไปโดยสมบูรณ์นะครับซึ่งตัวโซเดียมคาร์บอเนตเนี่ย เป็นสารสำคัญในขั้นตอนการผลิต ไอซ์และก็เมทแอมเฟตามีน ส่วนแอมโมเนียมคลอไรด์เนี่ยคือสารสำคัญที่ใช้ในการ สกัดมอร์ฟีนออกจากพืชฝิ่นนะครับและเพื่อนำไปผลิตเป็นเฮโรอีน ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับแล้วก็ของโรงงานแห่งนี้เนี่ยบริษัทแห่งนี้เนี่ย ปลายทางเนี่ยบางส่วน ได้ถูกส่งไปที่ประเทศฝั่งเมียนมานะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการชี้แจงรายงานให้ทางสำนักงานปปส.ได้ทราบ ก็เลยมีความจำเป็นที่เราลงมาตรวจสอบ
สารเคมีที่ได้มาค่ะเป็นรับมาจากซัพพลายเออร์ในประเทศหรือว่านำเข้ามาจาก
ซัพพลายเออร์ในประเทศครับแต่ เห็นจาก packaging ข้างกระสอบเนี่ยคือนำเข้ามาจากฝั่งประเทศจีน นะครับเบื้องต้นนะครับเบื้องต้น
เราต้องมี เราต้องมีการขยายผลไปตรวจสอบต้นตอได้ไหมคะว่ามีการแจ้งถูกต้องหรือเปล่า
แน่นอนครับเราก็ต้องมีการตรวจสอบ ข้อมูลไล่สายขึ้นไปว่าบริษัทที่เขาจำหน่ายให้กับทางโรงงานหรือบริษัทแห่งนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับและมีการปฏิบัติตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมายอย่างไร นะครับ และก็นั่นนั่นคือต้นทาง นั่นคือต้นทางที่นำเข้ามาที่บริษัทแห่งนี้ส่วนปลายทางเนี่ยบริษัทที่ อ้างว่าอยู่ที่ฝั่งประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับเป็นใครวัตถุประสงค์ประกอบกิจการอะไรเราต้องตรวจสอบทั้งหมดครับ
เบาะแสที่เราเข้ามาตรวจที่โกดังโรงงานแห่งนี้ค่ะมันเป็นการตรวจเช็คของเจ้าที่ว่าไม่ไม่มีการสำแดงหรือว่ามีการร้องเรียนเข้ามา
เราตรวจสอบวิเคราะห์จากข้อมูล นะครับและการทำการข่าว ของสำนักงานปปส.ไม่ได้มีการแจ้งเข้ามานะครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าเป็นการทำข้อมูลทางการข่าวของสำนักงานปปส.ว่าบริษัทแห่งนี้เนี่ยยังมีการดำเนินการที่ไม่เป็นไปตามกฎหมาย นะครับ
โทษโทษและความผิดนะครับในกรณีหากมีความผิดจริงนะฮะเราจะมีโทษหรือมีใช้กฎหมายใดมาลงโทษครับ
ครับ คือเราให้ความสำคัญกับการใช้ประโยชน์และการนำไปใช้ในทางที่มันไม่ถูกต้อง ฉะนั้นเนี่ยเราเราจะเพ่งเล็งมาที่ตัวสารเป็นหลักการที่เรากักไว้และหากว่าตอนนี้เราใช้อำนาจกักไว้สามสิบวัน หากว่าทางบริษัทเนี่ยไม่สามารถชี้แจงรายละเอียดได้ครบถ้วนนะครับตามที่เราระบุไว้เนี่ยก็เป็นเหตุสงสัยเขาเรียกว่าเป็นธุรกรรมต้องสงสัยที่เราจะดำเนินการในการทำลายยึดของกลางเข้าสู่กระบวนการนะครับ ได้แต่หากว่าจะมีกรณีความผิดอื่นเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาในความผิดฐานอื่นด้วยแต่เบื้องต้นเนี่ยหากว่าไม่ได้มีการ รายงานหรือรายงานมาในข้อเท็จจริงที่ไม่ครบถ้วน เราถือว่าเป็นธุรกรรมต้องสงสัย นะครับอาจจะนำไปสู่การการยึดและการทำลายหรือการขายทอดตลาดหรือนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น
นั่นแสดงว่า ดำเนินการตามคำสั่งแต่ยังไม่ไม่ไม่ได้เข้ากฎหมายลงโทษหรืออาญาหรืออะไรทั้งนั้นใช่ไหม
ครับชั้นนี้เป็นชั้นเราเข้ามาตรวจสอบก่อน เนี่ยเพื่อไม่ให้สารเคมีนี้เนี่ยมันหลุดออกไปยังกลุ่มบุคคลที่ใช้ผลิตยาเสพติดเราเลยต้องกักไว้ก่อน จนกว่าทางบริษัทจะสามารถสำแดงข้อเท็จจริงรายละเอียด ให้กับสำนักงานปปส.ได้ว่าปลายทางเนี่ยนำไปใช้เพื่อประโยชน์อะไร ครับ
เอ่อสารตัวเนี้ยค่ะ นอกจากจะใช้เป็นสารในการทำให้สารเคมีของยาบ้าเนี่ยมันสมบูรณ์ค่ะ มันสามารถใช้ในโซนอื่นของพวกอุตสาหกรรมได้ใช่ไหมคะ
สารเคมีนี้ใช้ในอุตสาหกรรมทั่วไปเช่นเรื่องการการซักล้างสารเคมีหรือในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ นะครับแล้วก็การใช้ในการฟอกขาวฟอกหนังฟอกอะไรอย่างนี้ ในอุตสาหกรรมทั่วไปเนี่ยเราใช้ได้ แต่สิ่งที่เราเพ่งเล็งทำไมประเทศไทยต้องให้ความสำคัญกับสารเคมีสองตัวนี้ นะครับเนื่องจากว่าเนื่องจากว่านะครับ เราเราพบและเรามีการจับกุมทั้งในฝั่งเมียนมาและก็ฝั่งไทยเนี่ย
แต่ละตัว
ว่า
ที่ต้นทาง
ในโรงงานผลิต
เราพบแต่ละตัว
ยาเสพติดเนี่ยมีการลำเลียงเอาสารสองตัวนี้เข้าไปยัง โรงงานแล้วก็ใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญ ขั้นตอนสำคัญในการผลิตยาเสพติด เราเลยเป็นที่มาว่าเราต้องมาสกัดตั้งแต่ต้นทางก็คือประเทศไทยเราเนี่ยมีการนำออกส่งออกอยู่
เอ่อวันนี้เราพบของกลางกี่ตันประเภทไหนกี่ตันน้ำหนักเท่าไหร่บ้างครับที่เราต้องตรวจยึดไว้
ครับ ก็รายละเอียดคร่าวๆเนี่ยโซเดียมคลอไรด์สิบเก้าตัน เอ่อโซเดียมคาร์บอเนตสิบเก้าตันแต่แอมโมเนียมคลอไรด์ สี่จุดห้า ตัน
ที่ผ่านมาเรามีการตรวจสอบพบแบบลักษณะนี้ไหมคะ ที่มีแบบนำผ่านเข้ามาแล้วไม่แจ้ง ผ่านปปส.อะค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่เราได้ปปส.ได้ไปปฏิบัติการเชิงรุกนะครับในการดูทำการข่าวนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบบริษัท นะครับภาพรวมทั้งหมดเลยทั้งประเทศว่าได้มีการมีธุรกรรมมีการต้องสงสัยที่ไม่รายงานเข้ามายัง ฐานข้อมูลหรือแจ้งให้ปปส.ทราบหรือไม่ ก็เลยเป็นเป็นครั้งแรกแล้วก็ต้องฝากว่า
ได้เลย
บริษัท
เชิญ
นะครับหรือสถานที่กักเก็บ สารเคมีทั้งสองตัวนะครับก็ต้องประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจเลยว่าเรามีคำสั่งคสช.ที่ ระบุว่าท่านต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขในเรื่องอะไรบ้างนะครับง่ายๆคือการรายงานการนำเข้าส่งออกนะครับและสถานที่กักเก็บ และก็ปลายทางที่รับสินค้าตัวนี้ไปเนี่ยเป็นใครอย่างไร นะครับก็ต้องรายงานให้ให้ถูกต้อง ไม่ฉะนั้นแล้วปปส.ก็จะลง ปฏิบัติการแล้วบางครั้งเลยอาจจะสร้างความผลกระทบต่อธุรกิจนะครับก็ฝากปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ
อย่างเมื่อกี้ที่บอกค่ะว่ามีการส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะเขาส่งไปแล้วกี่ครั้งคะแล้วอย่างพอส่งไปโดยที่ไม่สำแดงเงี้ยมันจะมีความผิดอื่นด้วยไหมคะ
ณขณะนี้อย่างที่อย่างที่แจ้งนะครับมันเป็นความผิดที่ชั้นต้นก่อนที่เราเข้ามาดูและให้ความสำคัญกับเรื่องสารเคมีแต่บริษัทบริษัทแห่งนี้เนี่ยส่งออกมา ยี่สิบ กว่าปี
สามสิบ
อ่าบริษัทเปิดมาสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปี ก็ยังไม่เคยมีการตรวจสอบ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของปฏิบัติการ ของปปส.แล้วก็เป็นครั้งแรกของทาง โรงงานด้วยก็จะได้ส่วนหนึ่งถ้าเขาทำถูกต้องนะครับเราก็ให้โอกาสแล้วก็ทุกหน่วยจะได้ปฏิบัติได้เหมือนกัน เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สารเคมีที่ใช้ในขั้นตอนผลิตยาเสพติดเนี่ยมันออกไปนอกประเทศ
ตัวของพี่เองค่ะเราส่งไปต่างประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยกี่ครั้งแล้วคะ
อืมตกเดือนนึงก็เอาเป็นสองเดือนครั้งน่าจะมีครับ
ครั้งละกี่ตันโดยประมาณ
ก็ประมาณสิบกว่านี่ครับ
มีการบอกไหมคะสามแดงไหมว่าเอาไปทำอะไรหรือว่าไป
แต่ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าสั่งก็จะเป็นพวกขุดเจาะน้ำมันครับ
แก้
น้ำมันนะครับ
มีการแสดงรายละเอียด ทางเราชัดเจนใช่ไหม
อ่าต้องเอกสารอะไรพวกนี้ทางออฟฟิศใหญ่ครับ
อืม แล้วมีมีไว้ใช้อย่างอื่นนอกจากขุดเจาะน้ำมันเช่นเช่นเอ่อผลิตภัณฑ์อุปโภคอะไรเงี้ย
ก็ ของผมจะส่งพวกในนิคมอุตสาหกรรมอะไรพวกเนี้ยครับ
ส่วนใหญ่ในไทยกี่เจ้าแล้วก็เมียนมากี่เจ้าครับ
อ่าเมียนมาก็จะเป็นเจ้าเดียวที่เป็นขุดเจาะครับ
เขาอ้างว่าเป็นใช้สำหรับขุดเจาะ
ใช่ครับแต่ผมไม่ <laughs> บอกบริษัทดีกว่าครับเดี๋ยวเผื่อเขามีผลกระทบอะไรอย่างนี้
ครับผมครับผม แต่ส่วนใหญ่ในไทยก็มี
ในไทยมีครับ
มีเยอะไหมครับในไทย
ในไทยก็เยอะนะครับ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้เป็นสิบกว่าเจ้าเลยครับ แต่เขาไปใช้ในนิคมอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้ผลิตมากกว่าครับ
ตอนนี้ทางบริษัทก็ยืนยันที่จะหาหลักฐานไปชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่ถูกไหมครับ
ใช่ครับผม เดี๋ยวต้องเตรียมเอกสารอะไรไปยื่นครับ
ปกติที่โรงงานเราใช้สารเหล่านี้ทำอะไรอะคะ
อ่าของทางบริษัทไม่ได้เอามาผลิตครับแต่ว่าส่งให้ลูกค้าอย่างเดียวครับ
ส่งอย่างเดียว
อืม
ปริมาณที่นำเข้ามาแต่ละเดือนแต่ละปีมันแตกต่างกันไหมคะแบบว่ามันมันมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็แล้วแต่ช่วงครับบางทีก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับถ้าสั่งจำนวนเยอะก็จะสั่งเข้ามาแล้วเราก็ส่ง
ตั้งแต่
อย่างที่เห็นนี่อาจจะเป็นว่าเอามาพักไว้ก่อนแล้วก็รอลูกค้าเรียกเข้าอะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้ถือเป็นจำนวนที่มากที่สุดไหมคะ
ก็
หรือว่า
เยอะอยู่นะ
มีมีล็อตที่มากกว่านี้
ไม่มีแล้วครับ
อันนี้ถือว่าเยอะที่สุด
ครับ
แต่อันนี้เราไม่ทราบมาก่อนว่าต้องลงทะเบียนนะสารสารสองตัวนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ทราบครับ แต่เหมือนว่าเคยได้ยินอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ไม่ไม่มั่นใจเลยนั่น ครับผม
ขอท่าน